สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ภาพรวมชีวิตเดือนกุมภาของชาวกันย์ยังคงเป็นเดือนที่ต้องรับมือกับภาระงานและปัญหาอยู่มาก เพราะดาวสำคัญหลายดวงยกเข้าเรือนอรินะคะ แต่เดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่มืด เพราะว่ามันมีดาวหนึ่งดวงที่ทำให้หน้าที่เป็นที่พัก ใจและกำลังใจอย่างชัดเจน นั่นก็คือดาวจันทร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในเรือนลาภะของชาวกันย์นะคะทำให้แม้ภาระจะยังหนักแต่ชาวกันย์จะไม่รู้สึกหมดหวัง ใจยังไม่พัง อย่างน้อยยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจหรือช่วยพยุงอยู่ และยังมองเห็นว่าชีวิตมีทางขยับไปข้างหน้าได้ ภาพรวมชีวิตและภาระประจำวันของชาวกันย์นะคะ ในเดือนนี้ยังคงต้องเดินด้วยคำว่าอริ เพราะทั้งดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวอังคาร ยกเข้ามาอยู่ในเรือนอริพร้อมกัน และยังมีดาวพุธอยู่ในนั้นอยู่เดิมด้วยนะคะ ภาพชีวิตที่เห็นได้ชัดก็คือช่วงนี้อาจจะทำงานหนักขึ้น มีเรื่องจุกจิกเยอะ อาจจะต้องแก้ปัญหาแทนคนอื่น และมักไม่มีช่วงให้เราพักใจในระยะยาวๆเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดือนก่อนๆก็คือ เดือนนี้แม้จะเหนื่อยแต่ชาวกันย์จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนเดิม เพราะว่ามีดาวจันทร์ในเรือนลาภะช่วยให้ยังมีผู้คน มีแรงใจและมีความหวังที่คอยพยุงอยู่นะคะ การงานในเดือนนี้ยังเป็นงานเชิงแก้ไขมากกว่างานที่เราสร้างขึ้นใหม่ ต้องมีการจัดระบบเคลียร์ปัญหาแล้วก็แก้สิ่งที่ค้างคา ดาวศุกร์ในเรือนอริ ทำให้ช่วงนี้งานหลายอย่างที่ต้องทำ อาจจะไม่ใช่งานที่ ชาวกันย์เลือกทำเพราะว่าอยากทำแต่เป็นงานที่ต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยงานมันจะไม่จบ มันเป็นงานที่ต้องช่วยคนอื่นช่วยระบบหรือช่วยประคองสถานการณ์ซึ่งอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่มันเป็นบทบาทสำคัญของช่วงนี้นะคะ ส่วนดาวอาทิตย์ ได้ตำแหน่งประเกษตรในเรือนอริ ช่วงนี้งานที่ต้องทำอาจไม่ใช่งานที่ เป็นบทบาทที่ถนัดหรือคุ้นเคยเป็นงานที่ต้องแก้ต้องประคองและต้องใช้ความอดทนมากกว่าการแสดงตัวตน ไม่ใช่เพราะชาวกันย์ทำไม่ดีนะคะแต่ว่าช่วงนี้ดาวให้บทบาทแบบนี้กับคุณค่ะ ดาวอังคารได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขในเรือนอริ อุจจาภิมุขก็เปรียบเสมือนการถูกดันให้ออกไปยืนหน้าบ้าน ก็คือชาวกันย์ต้องเป็นคนรับเรื่องก่อน รับแรงกดดันก่อนและตัดสินใจก่อนคนอื่นเป็นงานที่ต้องสู้ต้องเร่งและต้องเลือกสถานการณ์จริง แม้จะไม่ใช่งานสบายแต่ถ้าใช้สติให้ดีจะเป็นตำแหน่งที่แก้ปัญหาได้เก่งมากค่ะ ช่วงนี้ชาวกันย์อาจรู้สึกว่า ช่วงนี้นะคะจะเป็นบทบาทของคนที่คอยเราต้องมานั่งคอยประคองงานคอยแก้ปัญหาและคอยรับช่วงต่อทำให้หลายอย่างเดินต่อได้อย่างราบรื่นก็คือเราต้องไปอยู่ตรงนั้นนะคะแต่บทบาทแบบนี้มันก็ไม่ใช่งานที่มีใครเห็นเด่นชัดจึงชาวกันเลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักทั้งที่มันเป็นส่วนสำคัญมากของความสำเร็จทั้งหมดของงานนี้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่า ดาวพฤหัสน่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนกัมมะแม้เขาจะเป็นปะเกษตรแต่เขาก็ยังเป็นฐานชีวิตอยู่ ยังไงงานคุณก็ไม่พังไม่หลุดแม้จะมันจะเติบโตแบบไม่หวือหวานะคะแต่มันก็ยังอยู่ได้อย่างมั่นคง ส่วนการเงินนะคะการเงินเดือนนี้ ไม่ได้มาแบบง่ายๆยังคงต้องแลกกับภาระและความเหนื่อยอยู่โดยเฉพาะชาวกันภาคกลางวันที่ดาวศุกร์มาจากเรือนกดุมภะรายได้ของคุณยังคงผูกกับงานหนักและก็งานแก้ปัญหาแต่จุดที่ดีเพิ่มก็คือดาวจันทร์เกษตรในเรือนลาภะนี่แหละค่ะ ลาภะคือรายได้เสริมโอกาสคนช่วยเหลือความหวังที่ยังไปต่อได้เมื่อดาวจันทร์ซึ่งแทนความอบอุ่นใจมาอยู่ในเรือนนี้และได้ตำแหน่งเกษตร ก็คือชาวกันอาจจะไม่ได้รวยขึ้นเร็วในทางการเงินนะคะแต่เงินไม่ขาดมือแน่นอน จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในจังหวะที่จำเป็นนะคะ บางคนอาจจะได้รายได้เสริมเล็กๆความช่วยเหลือทางอ้อมหรือคำแนะนำที่ทำให้เราไม่พลาดหนักในเรื่องต่างๆนะคะ ส่วนความสัมพันธ์กับคนรอบตัวและเครือข่ายในช่วงนี้นะคะจะจริงจังขึ้นเพราะว่าดาวเสาร์นั้นยกเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิและเล็งลัคนาของชาวกันและไปอยู่คู่กับดาวเกต จะทำให้ชาวกันจะมองคนรอบตัวชัดขึ้นจะเห็นว่าใครจริงใครแค่เดินผ่านเข้ามาใครควรเดินต่อและใครควรถอยห่าง เสาเดิมของชาวกันมาจากเรือนปุตตะ ความผูกพันเก่าๆหรือความคาดหวังเดิมจะถูกนำมาทบทวนอย่างจริงจัง แต่ในขณะเดียวกันดาวจันทร์ในเรือนลาภะก็ช่วยให้ชาวกันยังมีเพื่อนมีเครือข่ายมีคนที่เข้าใจและรับฟัง แม้บางความสัมพันธ์จะจบแต่จะไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะ ความหวังเป้าหมายและทางไปต่อของชาวกัน จุดนี้คือจุดที่ดาวจันทร์เกษตรในเรือนลาภะทำงานดีที่สุดในเดือนนี้แม้ชีวิตจะยังไม่สบายแต่กันจะยังไม่หมดหวัง จันทร์เป็นเกษตรจะทำให้ใจยังอ่อนโยนกับตัวเองไม่โทษตัวเองและยังเชื่อว่าความพยายามของตนนั้นไม่สูญเปล่า ประกอบกับดาวมฤตยูยังอยู่ในเรือนสุภะ ชาวกันอาจจะมีความคิดใหม่มุมมองใหม่และสิ่งนี้จะทำให้ มันจะค่อยๆเปิดทางให้ชาวกันเห็นว่าอนาคต ยังมีทางให้เราไปต่อได้นะคะ ส่วนสุขภาพ กายและใจ ช่วงนี้อริยังแรง ความเหนื่อยสะสมก็ยังมี โดยเฉพาะระบบย่อย การนอน และความเครียดเงียบๆ แต่ดาวจันทร์ที่แข็งแรงจะช่วยให้ชาวกันฟื้นใจได้เร็วขึ้น ไม่ดิ่งยาว ไม่จมกับความเครียดนานเหมือนช่วงก่อนๆ ถ้าชาวกันดูแลใจ ร่างกายจะตามมาได้ดีขึ้นกว่าที่คิดนะคะ สรุปนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2569 นี้ของชาวกัน ไม่ใช่เดือนที่ทุกอย่างจะง่าย แต่ก็ไม่ใช่เดือนที่กันต้องเดินลำพัง แม้งานจะชัด ภาระจะหนักขึ้น แต่ดาวจันทร์เกษตรในเรือนลาภะจะบอกว่า ชาวกันยังมีแรงใจ ยังมีผู้คน และยังมีเส้นทางให้เดินต่อได้ ถ้าชาวกันไม่เร่ง ไม่ฝืน ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่อง เดือนนี้จะไม่ใช่เดือนที่พัง แต่เป็นเดือนที่ประคองชีวิตให้รอดอย่างมีสติ และจะเป็นเดือนที่วางฐานให้ดีกว่าเดิมในระยะยาวค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ขอให้ชาวกันผ่านเดือนนี้ไปอย่างมั่นคงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว สวัสดีค่ะ